ไอ้ดังอยู่อ่ะ ไอ้ตัวไงนี่อะไรเขาเลยจ่ายกระจายอะไรเที่ยง
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ
ฮะ
วันนี้พบกับช่องพลายโดมแอนพังแม่เงิน Channel นะคะ
บางในไปไงไม่รู้
วันนี้เรามาอยู่
บางในไปไงโยง
กับแม่โมนะคะณตอนนี้เราอยู่ที่สวนหมู่บ้านชาวเขานะคะ
ขายทุกวันเลย ขายทุกวันเลย
แม่โมกับพี่ต่ายนะคะ
จะได้ช่วยทุกวัน
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำบุญให้น้องมีบุญนะคะ วันนี้เราจะไปทำบุญที่วัดให้น้องมีบุญนะคะ เราแวะมาหาแม่โมก่อนนะคะ
แต่ทางตัวเองไม่นะแต่แค่ทางเอง
ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่โอนคะแนนมาให้น้องตอนที่เราขายไลฟ์ขายผลไม้สดนะคะ เราได้นำคะแนนของแม่ๆนะคะ ที่ให้มามาซื้อของทำบุญให้น้องนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปเราได้ซื้อของไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ
แต่เราเล่าแล้วเนี่ยมันก็รออาจารย์แม่เนี่ย
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ดูแล้ว
แต่ถูกแต่ถูก
เจ้านะ ชอบจานัดทางนี้เนาะ
เดี๋ยวแล้วรู้จะถูกเลย
เฮ้ยมันเป็นโหนะผม
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าว่าเราซื้อของอะไรมาบ้างนะคะ เราได้ซื้อของมาแล้วนะคะ เรามาหาแม่โมที่หมู่บ้านชาวเขานะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่วัดนะคะ เราจะไปทำบุญให้น้องมีบุญกับน้องกวักเงินนะคะ ที่วัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตรงที่ฝังฝังศพน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผลไม้ไปวางให้น้องตรง ที่เราฝังศพของน้องนะคะ เมื่อกี้เราก็ได้แวะซื้อของด้วยนะคะ ก่อนจะมาหาแม่โมนะคะ ของของเราที่จะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอานมน้ำแล้วก็ผลไม้นะคะ ไปให้ ก็จะมีนม มีน้ำแล้วก็จะมีนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางไว้ที่ ที่เราฝังศพน้องนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อสังฆทานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ เอ่อไปทอดสังฆทาน ให้น้องด้วยนะคะ ที่วัดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงที่ฝังศพน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำกับ นม แล้วก็ผลไม้ไปวางตรงที่ฝังศพน้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมตรงฝังศพกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่หลุมศพของน้องนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเอานมแล้วก็เอาผลไม้ไปวางไว้ที่ที่ที่ฝังน้องมีบุญกับน้องกวักเงินนะคะ ที่บ้านของแม่กับที่ฝังศพน้องก็ ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ อยู่ใกล้ๆค่ะ อยู่ในแคมป์นั่นแหละค่ะ อยู่ในสวน เดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะคะ แดดร้อนมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่เราฝังน้องมีบุญ วันนั้นนะคะ ตอนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ น้องมีบุญได้จากเราไปตอนวันที่สามสิบเอ็ดด้วยอาการท้องเสีย ขั้นรุนแรงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวควานโบ้จะเอาน้ำมาลดอ่าให้ต้นกล้วยกับต้นอ้อยก่อนนะคะ จะได้ไม่ตายนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลย เดี๋ยวเราจะไปลดตรง พี่ของเขาด้วยนะคะ พี่กวักเงินนะคะ
แม่อันนี้ไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พี่กวักเงินของเราก็อยู่ใกล้ๆน้องมีบุญนะคะ ฝังไว้ใกล้กันนะคะ น้องมีบุญก็ได้เสียไปตอนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานี่นะคะ สามสิบเอ็ดพฤษภาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอานมน้ำแล้วก็
พวงมาลัยยองใช่ยอง
ผลไม้วางให้น้อง
เอา
นะคะ
อ่ะบุญ
น้องมีบุญนะคะ เดี๋ยวเอาดอกไม้มาให้น้องมีบุญด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็ พี่กวักเงินนะคะ
อ๋อ
เอากล้วยคนละหวีเร็ว กินกล้วยเลยลูก
เออนายกระเตาเนี่ยนาย แดดร้อนมากเลยนะคะ
กินกล้วยลูก กินกล้วยเอาคนละหวีนะ แบ่งกันคนละหวีลูก
ก็จะมีกล้วยแล้วก็ดะดะจิ้มเลยไม่ได้
อืม ตาตัวหนึ่งเลย
เดดะดะเขาเนี่ยได้แล้ว ร้อนไหมครับ
นะครับ
เปล่าดะไป
เรื่องของของ กับความข้อสอง
นมลูกเอา เอาคนละกล้วย น้ำลูก
เอาผลไม้มาให้น้องมีบุญด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนมมีน้ำนะคะ วางไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญให้น้องที่วัดด้วยนะคะ ไปทอดสังฆทานด้วยนะคะ คะแนนที่แม่ๆส่งให้วันที่เราขายผลไม้นะคะ เราก็ได้นำส่วนหนึ่งมาให้ มาซื้อของทำบุญนะคะ แล้วก็
ไม่วุน
อีกส่วนหนึ่งเราก็ให้ควานโบนะคะ เติมน้ำมันไปเกี่ยวหญ้าเอาสับปะรดนะคะ ซึ่งเป็นอาหารหลักของช้างนะคะ เรามาให้พี่กวักเงินด้วยนะคะ
วักเงินวักเงินเออ
อันนี้ใช้โดนมาคุกตัก
อืม เงิน น้ำกินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำด้วยลูก กินน้ำนะ กินน้ำเลยกินน้ำเออ กินกันลูกเด้อ พ่อจะไปวัดก่อนลูก
เดี๋ยวเราจะไปทอดสังฆทานให้น้องที่วัดด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ วัดที่เราทำบุญนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆสวน ที่แม่อยู่เลยนะคะ ห่างกันอยู่ตรงข้ามกันเลยค่ะ อยู่เยื้องๆกันนะคะ วัด ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ
กินในวัดที่ที่ไปวัดกัน
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงวัดแล้วนะคะ วัดก็ตรงข้ามกับสวนนะคะ แต่อยู่คนละฝั่งนะคะ บรรยากาศวัดรอบๆนะคะ วัดวัดตรงนี้ก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดสังฆทานกันที่วัดนะคะ
มาเร็ว มาใส่รองเท้าเลย เออ
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวให้ควานโบ้ของลงก่อนนะคะ บรรยากาศรอบๆวัดนะคะ
ป่าถึงจะพอ
ชื่อชื่อวัดอะไรนะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวจะไปอีก
เมื่อกี้เราก็ลืมอ่านป้ายนะคะ ว่าวัดอะไรนะคะ ชื่อวัด เดี๋ยวเราจะ ดูชื่อวัดก่อนนะคะ ว่าวัดอะไรนะคะ มาบ่อยนะคะ แต่ไม่ได้จำชื่อนะคะ ชื่อวัดทองพัฒนารามนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ หมู่บ้านชาวเขาสวนที่แม่อยู่นะคะ ที่แม่โมอยู่นะคะ ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลค่ะ อยู่คนละฝั่งนะคะ คนละฝั่งทางรถไฟนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปทำบุญให้ น้องมีบุญนะคะ
มีกวักกันด้วยครับ
น้องมีบุญกับน้องกวักเงินนะคะ
ไปเยอะเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถวายสังฆทานนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ